Talk Wave ninety-five point five.
พญาไท Enrich your life with our passion.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกากับผมยงยุทธมัยลาภครับ พร้อมกับเรื่องราวที่หลากหลายของสังคมไทย จากมุมมองของผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในมิติต่างๆ เพื่อร่วมสร้างสรรค์และเสริมสร้างพลังบวกให้กับสังคม เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น มั่นใจและมั่นคง พร้อมวิถีการดำเนินชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym dot talkwave podcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ Thai Lifestyle Medicine and Wellbeing Association ย่อว่า ที แอล ดับเบิลยู เอ ได้ทางเว็บไซต์ ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ และในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนศกนี้ ทางสมาคมจะจัดการประชุม Lifestyle Medicine and Wellbeing International Conference สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีธีมหลักของการประชุมในครั้งนี้ก็คือ The Rise of Healthy Lifestyle and Well-being in Thailand ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็จะมีวิทยากรทั้งในประเทศและต่างประเทศมาร่วมกันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็จะกล่าวถึงแต่ละเสาหลักของเวชศาสตร์วิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร การออกกำลังกาย เรื่องการพักผ่อนนอนหลับที่มีคุณภาพ การบริหารจัดการความเครียด เรื่องของการหยุดสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงสารเสพติด และการมีจิตวิทยาเชิงบวกหรือว่า positive psychology ร่วมไปกับการมีความเชื่อมโยงทางสังคมหรือว่า social connectedness ท่านที่สนใจสามารถที่จะดูรายละเอียดของการประชุมครั้งนี้ได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ของสมาคมก็คือ ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และนี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า
Talk Wave ninety-five point five.
ทำไมโรงพยาบาลพญาไทและเปาโล ถึงมีแผนการรักษาเยอะมาก เพราะแผนผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมของคนที่อยากพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ไม่เหมือนกับคนที่แค่อยากเดินไปส่งหลานที่โรงเรียน แผนขยายหลอดเลือดหัวใจของผู้สูงอายุก็ไม่เหมือนกับนักดิ่งพสุธา แผนคลอดคุณแม่ที่มีลูกคนแรก ก็ไม่เหมือนแม่ที่จะคลอดลูกคนที่ห้า เป้าหมายการรักษาที่ต่างกัน แผนการรักษาจึงไม่เหมือนกัน Value Healthcare คุณค่าการรักษาที่คุณเลือกได้ จากโรงพยาบาลพญาไทและเปาโล โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
วาโก้ Motion X เคซียาชุดออกกำลังกายที่ทำให้สาว healthy ดูดีมีสไตล์ ด้วยลวดลายสีสันสดใส โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ สร้างสรรค์โดยดีไซเนอร์อายุน้อยที่สุดของไทย น้องวินนี่เคซียาชุมพวง ที่สร้างชื่อให้แบรนด์เคซียาไปเฉิดฉายบนรันเวย์ระดับโลกช็อปได้แล้วที่วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ที่ร่วมรายการ พร้อมช่องทางวาโก้ออนไลน์
Talk Wave ninety-five point five.
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธ มัยลาภครับ ผมมีเรื่องราวบทความจาก Facebook ของสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย Thai Psychiatrist Association ซึ่งนำมาจากเพจคิดเป็นชีวิตเปลี่ยน ผู้หญิงคนหนึ่งได้ระบายปัญหาของตนกับอาจารย์เซนว่า หลายปีก่อนสมัยเธอเป็นสาวแรกรุ่น เธอได้แต่งงานกับสามีที่อายุห่างกันประมาณสิบปี ในตอนนั้นสามีของเธอดูยิ่งใหญ่มากในสายตาของเธอ เธอชื่นชมและยกย่องสามีของเธอมาก แต่หลังจากอยู่กินกันมาหลายปี เขาก็เปลี่ยนไป ไม่เหลือความอลังการน่าเกรงขาม ไม่เหลือซึ่งความน่าสนใจเหมือนครั้งอดีตอีกแล้ว เธอถามอาจารย์เซนว่าเป็นเพราะเหตุใด หรือการแต่งงานคือสุสานของความรักใช่หรือเปล่า เมื่อเธอเล่าจบ อาจารย์เซนจึงบอกกับเธอว่า เธอจงตามอาตมามา อาจารย์เซนพาเธอมายืนอยู่หน้าภูเขาลูกหนึ่งและถามว่า ภูเขาลูกนี้เป็นอย่างไรบ้าง สูงใหญ่ตระหง่านตาและสวยงามเป็นที่สุด เธอบอก ตามอาตมาขึ้นเขาเถอะ อาจารย์เซนกล่าว ตลอดทางไม่มีเสียงพูดคุยใดๆ มีแต่เดินกับเดิน เธอเริ่มเหนื่อยและอ่อนล้า มีทั้งทางเดินที่ขรุขระ เธอจึงบ่นอะไรเยอะแยะออกมา เมื่อถึงยอดเขา อาจารย์เซนบอกเธอว่า นี่คือภูเขาที่เธอเห็นเมื่อสักครู่นี้ ภูเขาลูกนี้ไม่สวยเลย ทางเดินก็มีแต่หิน ต้นไม้ก็ไม่สวย ดูๆแล้วภูเขาลูกโน้นสวยกว่าซะอีก เธอระบายความรู้สึกออกมา อาจารย์เซนหัวเราะขึ้นมาและกล่าวว่า ตอนที่เป็นแฟนกันก็เหมือนกับมองภูเขาจากที่ไกล ในสายตามีแต่ความชื่นชมเลื่อมใส เมื่อแต่งงานแล้วก็เหมือนกับการขึ้นเขา สิ่งที่เธอได้เห็นคือความปกติธรรมดาของกันและกัน เมื่อขึ้นมาถึงยอดเขา สายตาของเธอก็เห็นแต่ภูเขาลูกอื่น ไม่เห็นภูเขาลูกเดิม ที่จริงแล้วภูเขาไม่ได้เปลี่ยน แต่เป็นเธอต่างหากที่เปลี่ยน เพราะใจเธอเปลี่ยน แววตาของเธอจึงเปลี่ยนไป เมื่อหมดซึ่งความชื่นชม ภูเขาก็ไม่ยิ่งใหญ่ต่อไป เธอปรักปรำพร่ำบ่นมากเท่าใด ความเสียหายก็มีมากเท่านั้น เพราะอะไรเธอจึงสามารถยืนอยู่บนภูเขาลูกนี้ และเห็นภูเขาลูกอื่น ก็เพราะเธอเหยียบอยู่บนภูเขาลูกนี้ เธอจึงควรสำนึกคุณ ไม่ใช่ปรักปรำ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงบทสอนชีวิตคู่เท่านั้น ลูกๆก็เหมือนกัน ตอนยังเด็กน้อยก็มักมองว่าพ่อแม่ของตนยิ่งใหญ่ พอเติบกล้าขาแกร่ง กลับมองว่าพ่อแม่ของผู้อื่นแสนดีกว่าของตน การคบค้าสมาคมฉันเพื่อนก็เหมือนกัน ตอนแรกคบกัน ถูกโฉลก ถูกชะตากันไปเสียทุกเรื่อง เห็นดีเห็นงามตามกันไปทุกที่ พอวันเวลาเปลี่ยนจากความสนิทกลายเป็นสนิม เพราะเห็นคนอื่นเก่งกว่า ดีกว่าเพื่อนที่คบค้ากันมา แถมยังเกิดอาการไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ มีบ่อยไปที่กลายเป็นคู่อริ เพราะการมองข้ามความดีที่เคยมีมา ใช่แหละคนเราควรที่จะต้องแสวงหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งใหม่นั้นควรเป็นสิ่งที่มาเพิ่มความดีความงามอันเก่าให้งดงามยิ่งขึ้น หาใช่มาทำลายกัน อย่ามองข้ามคุณค่าคุณความดีของคนใกล้ตัวเรา และพอใจในสิ่งที่มี เพราะนี่คือสิ่งประทานอันยิ่งใหญ่จากพระผู้สร้าง ขอขอบคุณบทความดีๆจากคนข้างวัด ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม และขอขอบคุณ Facebook สมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยครับ และนี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า
Talk Wave ninety-five point five.
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธมัยลาภครับ ผมมีข้อมูลบทความจากหนังสือชื่อว่าเหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยคุณวินเลียวาริน ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัลซีไรต์ถึงสองครั้ง คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ ซึ่งผมนำมาจาก Facebook ของสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย Thai Psychiatrist Association ไพรัตฟังเมียบ่นมาทั้งวัน แต่เขาเลือกที่จะเงียบ เขาไม่ต่อล้อต่อเถียงเธอมานานแล้ว เพราะเรียนรู้จากประสบการณ์ว่าไม่คุ้ม หากเขาแย้งหรือเถียง เรื่องจะยืดยาวออกไปอีกหลายวัน และเมื่อภรรยาของเขาอารมณ์ไม่ดีข้ามวันข้ามคืน คนที่เดือดร้อนก็คือเขา เพราะต้องทนอยู่ในสภาวะกดดันเงียบๆ เหมือนภูเขาไฟที่คำรามเบาๆ แต่ไม่ระเบิด เป็นการลงโทษที่เรียกว่า silent treatment เขารำคาญเสียงบ่นของภรรยา เพราะไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็บ่น ทุกอย่างในโลกนี้เป็นปัญหาหมด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอคุยกับเขาด้วยเหตุผลไม่ได้ วันหนึ่งนักจิตวิทยาคนหนึ่งบอกไพรัตว่า นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นอาการปกติของผู้หญิงหลายล้านคน เขาถามว่าแล้วจะให้ยอมรับสภาพหรือ นักจิตวิทยาตอบว่า ใช่และไม่ใช่ ยอมรับความจริงแล้วแก้ไข ตลอดเวลาให้คุยกับเธอให้ความสนใจเต็มที่ ตาประสานตา โน้มตัวเข้าหาเธอบ้างขณะฟัง ซึ่งเป็นกริยาของคนที่สนใจฟังเต็มที่ ไม่นานเสียงบ่นของภรรยาค่อยๆหายไป เพราะเธอเกิดความรู้สึกใหม่ว่า สามีเป็นพวกเดียวกับเธอ รับฟังเธอ และไม่พยายามเปลี่ยนเธอ แบบฝึกหัดนี้ชี้ว่า ผู้หญิงจำนวนมากที่บ่น ไม่ได้ต้องการให้ใครช่วยแก้ปัญหาให้ แค่ต้องการคนรับฟังเท่านั้นเอง ภรรยาไม่ต้องการมีตรรกะเหตุผลร้อยแปด ภรรยาบ่นเพื่อให้สามีฟังเฉยๆ ไม่ได้ต้องการให้วิเคราะห์ปัญหาพร้อมเสนอทางแก้ด้วยยี่สิบทางเลือก ดังนั้นเมื่อเขาพยายามแก้ปัญหาด้วยตรรกะ มันจึงไม่ได้ผล ถ้าไม่เข้าใจโครงสร้างของปัญหานี้ ชีวิตคู่ก็ดำเนินไปลำบาก งานวิจัยบอกว่าโดยสัญชาตญาณ ผู้หญิงจำนวนมากมักคิดแบบ emotion หรือความรู้สึก ไม่ต้องการเหตุผลและไม่ฟังเหตุผล ผู้ชายจำนวนมากมักคิดแบบ logic หรือตรรกะ ความขัดแย้งของสองอย่างนี้อาจกลายเป็นจุดสร้างปัญหาได้อย่างไม่น่าเชื่อ พฤติกรรมแบบนี้ปรากฏมานานแสนนานแล้ว ออสการ์ ไวลด์เขียนว่าผู้หญิงถูกสร้างมาเพื่อให้รัก ไม่ใช่เพื่อให้เข้าใจ ผู้ชายที่แต่งงานแล้วและที่ยังไม่แต่งงานก็สมควรเรียนรู้และเข้าใจจิตใจผู้หญิง ไม่ต้องพยายามหาเหตุผลในทุกเรื่อง และไม่ใช่ทุกเรื่องในชีวิตมีเหตุผล แค่ทำความเข้าใจ รับฟังเสียงบ่นด้วยสติและความเมตตา ชีวิตก็จะสงบ หลักการนี้ใช้ได้ไม่เฉพาะแต่คู่สามีภรรยา แม้คนทั่วไปก็ใช้ได้ ความจริงคือไม่เฉพาะผู้หญิงที่โน้มไปทาง emotion ผู้ชายจำนวนมากก็เป็น ในบางเรื่องพวกเขาต้องการ logic บางเรื่องต้องการ emotion หลายเรื่องในชีวิตไม่ต้องการเหตุผล เพื่อนผู้ชายบ่นกับคุณว่าคนขับแท็กซี่ไม่ทอนเงิน อย่าเพิ่งคิดเรื่องตรรกะว่าจะจัดการอย่างไร บางทีเพื่อนแค่ต้องการบ่นระบายและจบแค่นั้น หลักอริยสัจสี่สอนเรื่องของการวิเคราะห์ให้ออกว่าอะไรคือสาเหตุของทุกข์ คนส่วนมากก็มักใช้ตรรกะและเหตุผลในการวิเคราะห์ บางครั้งลืมปัจจัยเรื่องอารมณ์และฮอร์โมน บ่อยครั้งคนเราอารมณ์ไม่ดี เพราะระดับฮอร์โมนและสารเคมีในสมองไม่ปกติ การมองปัญหาให้ทะลุจึงสำคัญ และไม่ทุกปัญหาต้องมองจากมุมของเหตุผล ลิ้นกับฟันย่อมกระทบกันเป็นระยะ ถ้าเราสามารถอ่านให้ขาดว่าอีกฝ่ายต้องการเหตุผล หรือว่าแค่เปรยขอความเห็นใจ หรือแค่ต้องการเพื่อน ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆ มองโลกในแง่ดีว่าอีกฝ่ายบ่น เพราะเห็นเราเป็นที่พึ่งพิง เป็นเสาหลัก จึงบ่นให้ฟัง และในเมื่อเราเป็นเสา ก็ประพฤติอย่างเสา ยืนมั่นคง และไม่ต้องพูด เพราะเสาย่อมพูดไม่ได้ ขอขอบคุณคุณสุทธิพจน์ โสรจศรีโสม สำหรับหลักคิดครับ คุณผู้ฟังสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วินบุ๊คคลับ ดอท คอม สแลช บล็อกส์ สแลช รีด สแลช สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง บทความจากหนังสือเหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าโดยคุณวินเลียววารินศิลปินแห่งชาติ และขอขอบคุณ Facebook ของสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย และนี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า
Talk Wave ninety-five point five.
วาโก้ชุดชั้นในสำหรับทุกคน ทุกวัย ทุกไซส์ ทุกคัพ
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธไหมลาภครับ ในช่วงนี้มีความรู้ในเรื่องของการบริโภคอาหารจากพืช plant based food ที่ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เป็นบทความโดยคุณสุภรัตน์ลั่นขัน นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป กองการแพทย์ทางเลือก กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ คุณฟังสามารถอ่านได้จากเว็บไซต์ ไทย ซี เอ เอ็ม ดอท ดี ที เอ เอ็ม ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน อาหารเพื่อสุขภาพมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น สามารถเห็นได้ว่าเนื้อสัตว์ธรรมดามีแนวโน้มลดลงในอนาคต ในทางกลับกันเนื้อสัตว์จากห้องปฏิบัติการ และเนื้อสัตว์มังสวิรัติมีการเติบโตสูงขึ้นตามลำดับ ปัจจัยที่ทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจมาจากด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม อีกทั้งด้านจริยธรรม โดยจะเน้นหนักไปที่สวัสดิภาพของสัตว์ ซึ่งนวัตกรรมล่าสุดของอาหารเพื่อสุขภาพ นั่นก็คือ plant-based food ซึ่งเป็นอาหารไร้เนื้อสัตว์ หรืออาหารที่มาจากพืช เช่นผัก ผลไม้ เมล็ดธัญพืช ถั่ว แป้งธัญพืช และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ผลิตจากพืช เช่นนมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ และเนยพืช อาหารแบบนี้มักจะเป็นที่สนใจสำหรับผู้ที่ต้องการลดการบริโภคสินค้าจากสัตว์ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการรับประทานเพื่อสุขภาพหรือสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถใช้เป็นแนวทางสำหรับการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และยังสามารถรักษาสภาพแวดล้อมได้อีกด้วยครับ โดยการบริโภคเนื้อจากพืชหรือว่า plant-based meat ถือได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าหนึ่งในตัวแปรสำคัญของวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็คือการปศุสัตว์ที่ไม่ยั่งยืน เนื้อจากพืชจึงสร้างความเสียหายต่อโลกน้อยกว่า จากการศึกษาก็พบว่าขั้นตอนการผลิตเนื้อจากพืชนั้นสร้างมลพิษทางน้ำและมลพิษจากการผลิตอาหารน้อยกว่าถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่ากระบวนการผลิตเนื้อสัตว์มากถึง สามสิบถึงเก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง โปรตีนจากพืชมีศักยภาพในการนำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร เนื่องจากเป็นโปรตีนที่หาได้ง่าย ราคาไม่แพง มีคุณสมบัติที่หลากหลาย มีการใช้ในอุตสาหกรรม อย่างเช่น อุตสาหกรรมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เช่นน้ำนมถั่วเหลือง น้ำนมข้าว น้ำนมอัลมอนด์ อุตสาหกรรมไวน์ เช่นใช้ทดแทนเจลาตินในการทำให้ไวน์ใส ลดความขุ่นของไวน์ สาม ก็อุตสาหกรรมเนื้อเทียมครับ เช่นการใช้โปรตีนถั่วเหลืองให้ได้ผลิตภัณฑ์เนื้อเทียมชนิดเปียกหรือแห้ง อุตสาหกรรมขนมอบ เช่นโปรตีนจากควินัวและถั่ว ช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ลดดัชนีน้ำตาลครับ อุตสาหกรรมฟิล์มและการเคลือบบนบรรจุภัณฑ์ เช่นโปรตีนถั่ว ช่วยป้องกันการซึมผ่านของออกซิเจนและน้ำ สำหรับแนวโน้มในประเทศไทย เดิมกระแสการรับประทานผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์จากพืช เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจในประเทศไทยอยู่แล้วครับ มีทั้งทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยต้องเจอกับสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้บริโภคให้ความสำคัญและใส่ใจสุขภาพ ก็จึงเลือกรับประทานอาหารมากขึ้น ผู้บริโภคเลือกรับประทานอาหารที่สะอาด มีคุณภาพและปลอดภัย รวมถึงการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ลง เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ที่ก่อโรค ขณะเดียวกันคนไทยก็เริ่มมีความเข้าใจเรื่องโปรตีนจากพืชมากขึ้น ในช่วงเทศกาลถือศีลกินอาหารเจ ร้านอาหารนำเสนอเมนูอาหารจากพืชในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ผู้บริโภคเริ่มรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารจากพืชที่มีความแตกต่างจากอาหารเจที่ส่วนมากทำมาจากแป้งหรือถั่วเหลืองอย่างเดียว ซึ่งผลิตภัณฑ์มีการนำพืชชนิดอื่นมาใช้เป็นวัตถุดิบด้วย ซึ่งพิจารณาแล้วว่าอาหารจากพืชไม่ใช่แนวโน้ม แต่เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมครับ จากการสำรวจมูลค่าตลาดของผลิตภัณฑ์อาหารจากพืชในประเทศไทย โดยกรุงไทยคอมพาส โดยอ้างอิงจาก Euromonitor และ Allied Market Research ก็พบว่าในปีคศ สองพันสิบเก้า มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองจุดแปด หมื่นล้านบาท แล้วก็คาดว่าจะเติบโตเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้นะครับ มูลค่าตลาดจะขึ้นไปอยู่ที่ สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท บริษัทผู้ผลิตอาหารต่างเล็งเห็นถึงโอกาสเติบโตทางการตลาดของผลิตภัณฑ์อาหารจากพืช เพื่อตามกระแสการบริโภคดังกล่าวก็จึงมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากพืชใหม่ๆ ซึ่งกลุ่มผู้บริโภคในประเทศไทยที่เป็นกลุ่มรับประทานอาหารมังสวิรัติแบบยืดหยุ่นหรือว่า Flexitarian กลุ่มผู้บริโภคที่พยายามลดการบริโภคเนื้อสัตว์ให้น้อยลง ในลักษณะการรับประทานบางอย่าง ไม่รับประทานบางอย่าง หรือรับประทานบ้าง ไม่รับประทานบ้าง ก็มีอยู่ราวหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศ หรือประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านคน โดยวิถีชีวิตของกลุ่มผู้รับประทานอาหารมังสวิรัติแบบยืดหยุ่น หรือว่า Flexitarian เนี่ยนะครับ ก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มบริโภคมังสวิรัติเป็นครั้งคราว เพราะว่าต้องการดูแลสุขภาพ กับกลุ่มผู้บริโภคมังสวิรัติเป็นครั้งคราว เพราะว่าต้องการควบคุมน้ำหนัก ก็จึงเห็นได้ว่าโอกาสเติบโตของตลาดอาหารประเภทนี้ค่อนข้างสูงครับ แล้วเราจะเริ่มต้นรับประทานอาหาร plant based food อย่างไร เรามาติดตามกันในรายการในโอกาสหน้านะครับ คุณฟังสามารถอ่านรายละเอียดของบทความนี้ได้จากเว็บไซต์ ไทยซีเอเอ็ม ดอท ดี ที เอ เอ็ม ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกองการแพทย์ทางเลือก กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก บทความโดยคุณสุภรัตน์ลั่นขัน นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการครับ และนี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า
Talk Wave ninety-five point five.
ทำไมโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลถึงมีแผนการรักษาเยอะมาก เพราะแผนผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมของคนที่อยากพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ไม่เหมือนกับคนที่แค่อยากเดินไปส่งหลานที่โรงเรียน แผนขยายหลอดเลือดหัวใจของผู้สูงอายุก็ไม่เหมือนกับนักดิ่งพสุธา แผนคลอดคุณแม่ที่มีลูกคนแรก ก็ไม่เหมือนแม่ที่จะคลอดลูกคนที่ห้า เป้าหมายการรักษาที่ต่างกัน แผนการรักษาจึงไม่เหมือนกัน Value Healthcare คุณค่าการรักษาที่คุณเลือกได้ จากโรงพยาบาลพญาไทและเปาโล โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
วาโก้ Soft Flex มีดีมากกว่านุ่ม คือนุ่มที่กระชับเอาเรื่อง ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบชุดชั้นในที่ใส่สบาย แต่ยังคงความกระชับด้วยนวัตกรรม Soft Touch ผิวสัมผัสนุ่ม ใส่สบาย Flexible and High Power ยืดหยุ่นสูง รองรับการเคลื่อนไหว ใส่กระชับมั่นใจ หลากสี หลายไซส์ สไตล์ไหนก็ตอบโจทย์ช็อปได้แล้วที่วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ที่ร่วมรายการ พร้อมช่องทางวาโก้ออนไลน์
ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีโดยประมาณ ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ผมยงยุทธมัยลาภดำเนินรายการครับ และท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym dot talkwave podcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ Thai Lifestyle Medicine and Wellbeing Association หรือ ที แอล ดับเบิลยู เอ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อะโดบี ดอท คอม Vivian Green นักเขียนชาวอังกฤษแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เคยกล่าวไว้ว่า Life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการมารอให้พายุมรสุมพัดผ่านไป แต่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ที่จะเต้นท่ามกลางสายฝน สวัสดีครับ
Talk Wave ninety-five point five.
พญาไท Enrich your life with our passion.